ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยถึงแม้ว่าดูแนวโน้มจะยังคงแข็งแกร่งกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคนะคะ แต่ว่าปัจจัยลบแล้วก็กดดันดัชนีฟิวเจอร์ทั้งในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันเซ็ตในช่วงบ่ายนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปคุยกับนักวิเคราะห์กันว่าแนวโน้มบ่ายนี้จะเป็นยังไง
ครับพาไปพูดคุยกับคุณประกิต
นะคะ
สิริวัฒนเกตุนะครับเจ้าที่วิเคราะห์เทคนิคฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบล.เอเชียพลัสนะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเบื้องต้นประเมินภาพรวมของเซตก่อนเลยนะคะบ่ายนี้คุณประกิตมองว่าแนวโน้มเซตจะเป็นยังไงคะ
ก็มีโอกาสลงอีกนิดนึงนะครับ ก็คง
อืม
ค่ะ
ต้องลงมา test ที่ระดับประมาณ 1,587 แล้วอาจจะลงต่อเนื่องได้ถ้าหลุดจาก
ครับ
1,587 นะครับ
ค่ะ แล้วดูปัจจัยของไซปรัสแล้วน่าจะกดดันให้เซ็ตลงไปหนักไหมคะ
คือไซปรัสเนี่ยเรื่องเล็กนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรเลยมาก
อืม
ถ้ามองเรื่องผลกระทบนะครับ เพราะว่า
ครับ
ขนาด GDP ของเขาเนี่ยมันแค่ราวๆ 0.2% ของ GDP โดยรวมของยูโรโซนนะครับ มันเล็กมาก นะครับ แต่ว่า อย่างน้อยๆเนี่ยความกังวลตรงนี้เนี่ยก็โอเคอาจจะกระทบตลาดโดยรวมบ้าง เช่นหุ้นเอเชียเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งปรับเพิ่มขึ้นมานานอาจจะเป็นเหตุให้เขา
ครับ อือฮึ
take profit ลงมาฟิลิปปินส์จาการ์ตาเองอะไรก็ลงนะครับเพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะครับแต่ก็
ครับ อืม
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ลงนะครับ แต่ถ้าพูดจากโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าไซปรัสมันไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับบ้านเรา
ครับสมมุติว่าหลุด
ค่ะเพราะ
1,587 จะลงไปถึงขนาดไหนฮะ
1,571 1,550 1,500 แล้วก็อาจจะลงไปมากกว่านั้นอีก
อืม อืม
นะครับ
ค่ะถ้าดูข่าวในบ้านเราล่ะคะพอจะหนุนให้ดัชนีนั้น ขึ้นไปยืนเหนือระดับ 1,600 ได้ไหมคะโดยเฉพาะการประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้
คือพรุ่งนี้การประชุมครม.ก็คงอาจจะเป็นปัจจัยกระตุ้นอย่างหนึ่งนะครับให้มีการ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เก็งกำไรในหมวดก่อสร้างแล้วก็ ภาคธนาคารอีก แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ผม ค่อนข้างกังวลก็คือว่าสภาพตลาดของเรามันเต็มไปด้วยความมั่นใจมากเกินไป
อืม
ก่อนหน้านี้ ดูจากสื่อแต่ละสำนักก็ได้
ครับ
ถามผมว่า กลัวบ้างไหมตอนนี้คนในตลาดค่อนข้างกลัวตลาดจะลงและรุนแรงไหมอันนี้นะครับแต่ทุกวันนี้เปล่าไม่ได้ถามอย่างนั้นทุกวันนี้กลายเป็นว่าจะขึ้นไปถึงตรงนั้นตรงนี้ไหมนะครับอันนี้คำถามมันเปลี่ยนไปนี่คือแม้กระทั่งสื่อก็ยังมีความมั่นใจที่ผิดไปจากเดิมกลัวตอนนี้เป็นความมั่นใจ
อือฮึ อืม ครับ
เช่นเดียวกันนักลงทุนในประเทศเนี่ยเขาก็ชินกับภาพที่ตลาดจะลงแป๊บเดียวเดี๋ยวขึ้นทำนิวไฮอีก
ค่ะ
นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมมองว่ามันผิดละเพราะว่าตลาดมีความมั่นใจสูงมากเกินไป
ค่ะ
ครับ
เราเริ่มเห็นมูลค่าการซื้อขายในตลาดเข้ามาตกเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ย 6.5 หมื่นล้านนะครับโดยเฉพาะ
อือฮึ
อืม
ในเดือนนี้เนี่ยซัดกันเข้าไป 6.8 หมื่นล้านซึ่งมันมากเกินไปแล้วที่สำคัญคือมันมาจากนักลงทุนรายย่อยเนี่ยกว่า4
ครับ
ถึง 4.5 หมื่นล้านมันเป็น
อือฮึ
ค่ะ
สัดส่วนที่ผิดปกติ แล้ว ตัวเลขนักลงทุนรายย่อยเนี่ยมันมากกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเกือบ 100%
ครับ
แต่เดิมเนี่ยนักลงทุนรายย่อยมักจะเทรดกันแค่วันละ 20,000 แต่อยู่นี้กลายเป็น 40,000 กว่าล้านนะครับการที่นักลงทุนรายย่อยเข้ามาเยอะแบบนี้ก็ตามมาด้วยการขอบัญชีมาจิ้นที่เพิ่มมากขึ้น นะครับแล้วนับวันทุกวันนี้เนี่ยยอดของบัญชี margin ที่เปิดขึ้นจากเดิมเนี่ยปรากฏว่ามันโตขึ้นมาต่อเนื่องแบบอัตราเร่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับทีละเดือนเดือนละ 40% เดือนละ 50% เพิ่มขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่องว่าถ้าเกิดตลาดเนี่ยมีการปล่อยข่าวหรือมีเหตุการณ์ทุบหุ้นเกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
ตลาดจะ panic ลงเร็วมากเพราะคนที่ถือ margin ไว้เขาจะถูกบังคับให้ขาย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ผมก็เลยมองว่ามันเป็นความเสี่ยงที่กำลังรออยู่
ความเสี่ยงที่กำลังรออยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปิดความเสี่ยงบ้างนะคะแต่ว่ากลยุทธ์ในการลงทุนก็แน่นอนว่านักลงทุนหลายท่านถึงรู้ว่าจะมีความเสี่ยงรออยู่ข้างหน้านะคะแต่ถ้าหากว่ามองโอกาสของการลงทุนก็ยังคงมีอยู่ช่วงนี้กลยุทธ์ในการลงทุนเอเชียพลัสแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
นะครับ คือผมมองว่าอย่างแรกครับคือแม้ว่าโอกาสมันกำลังมีอยู่แต่ความเสี่ยงมันมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับอย่างแรกก็คือเราก็ควรต้องระมัดระวังการเพิ่มน้ำหนักในพอร์ตเนี่ยไม่ควรเพิ่มนะ
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
ครับอย่างที่สองก็คือพยายามใช้ บัญชีเงินสดไว้ให้มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น cash หรือเป็น
ค่ะ
cash balance ดีกว่าไปใช้บัญชี margin นะครับ
อืม
อืม
แล้วอย่างที่สองก็คืออย่างที่สามก็คือว่าถ้าหุ้นตัวไหนที่มันมีการปรับขึ้นมาสูงเนี่ยเราลองคิดว่าเราเข้าไปต่อยอดเนี่ย
ครับ
ตรงนั้นก็ไม่ควรนะครับแต่ถ้าหุ้นที่เราซื้อไว้อยู่แล้วจากข้างล่างแล้วเรามี
อือฮึ
capital gain ระดับหนึ่งเนี่ยโอเคนั้นก็ปล่อย
เสียได้
let profit run ไปแล้วก็ตั้งจุด
ครับ
trailing stop ขึ้นมานะครับถ้าลงมาถึงระดับที่เราพึงพอใจก็ออกนะครับ
ก็ต้องมีวินัยด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้น ใช่สรุปแล้วก็คือว่าหนึ่งไม่เพิ่มพอร์ตอย่างที่สองก็ไม่ซื้อของที่สูงนะครับ
ครับ
อืม
อย่างที่สามก็มีกำไรอยู่แล้วก็เตรียมตั้งจุดถ้าลงมาถึงจุดที่เราพอใจก็รีบออกนะครับ
อือฮึ ตอนนี้เราจะจับสัญญาณไงฮะคุณประกิตเพราะว่าอย่างที่คุณประกิตบอกว่าตอนนี้หลายๆคนก็ยังไม่มั่นใจจะขึ้นหรือว่าจะลงมา
ค่ะ
คือผมมองว่าจริงๆแล้วตอนนี้ทุกคนมั่นใจว่ามันจะไปต่อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือสัญญาณหนึ่งนะครับสังเกตได้จากนักวิเคราะห์ทุกสำนักปรับเป้าหมดอยู่ดีก็ปรับเป็น
อือฮึ
1,800 โดยอย่างพร้อมเพรียงนะครับ
ค่ะ
ครับ
อาการแบบนี้มาทีไรแล้วมันเป็นสัญญาณที่แย่ทุกทีนะครับเพราะก่อนหน้า
อืม
ค่ะ
นี้ที่หุ้นขึ้นก็ทุกคนบอกว่าเดี๋ยวจะลง
ครับ
อ่า
นะครับมันก็เลยขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับตอนนี้ทุกคนบอกจะขึ้นผมก็เลยเกรงว่ามันคงขึ้นไม่ได้ละแบบนี้นะครับ
ค่ะ
สัญญาณอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องสังเกตปริมาณการ short sell ไว้ให้มากๆนะครับ ถ้าตัวเลขนี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะแล้วตลาดกำลังปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดข่าวเพื่อกระแทกหุ้นเนี่ยมันจะมีสูง
ค่ะ
นะครับ
อืม
คำว่าข่าวในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นข้อเท็จจริงนะครับมันเป็นข้อมูลจริงมันไม่ใช่แต่มันอาจจะมีกระบวนการที่ปล่อยข่าวมาเพื่อทุบหุ้นนะครับซึ่งข่าวที่ว่ามันต้องเป็นข่าวระดับแบบเมเจอร์เลยเพื่อทุบทั้งตลาดลงมาให้ได้นะครับ
สร้างข่าวอืม
ค่ะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้ถ้าหากว่าให้ไปเน้นหุ้นที่ราคาไม่แพงถ้าเอาเรื่องของโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน2ล้านล้านบาทหลายตัวก็แพงแล้วแต่ว่ายังมีตัวที่ถูกไหมคะ
ถ้าบอกตามตรงก็คือไม่มีแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
หมด
ไม่มีแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นตัวถ้า
นั่นกำ ลังจะสื่อสารว่า
ค่ะ
เก็บเงินได้เวลาเก็บเงิน
เก็บไว้ก่อน
เก็บเงินสดนะคะ
แล้วใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามเป็นรายตัวแล้วกันนะคะตัวของ
ใช่ครับ
Tasco นะคะมีมุมมองยังไงบ้างคะ
ทัสโก้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาเก็งกำไรขึ้นมานะครับในแง่ของงบ
ครับ
2.2 ล้านเพราะยังไงก็ต้องมีทำถนนแน่นอนนะครับ
อืม
ค่ะ
ต่อให้ไม่เป็น โครงสร้างระดับขนส่งมวลชนยังไงก็แล้วแต่แต่ยังไงก็ต้องมีทำถนนนะครับเบื้องต้นเนี่ยทัสโก้ก็เรียกได้ว่าเฉียดแฟร์เรามากๆแล้วขณะมีการปรับขึ้นมาที่6 บาท 65.50 บาทนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันก็
แฟร์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
65.50 บาทครับตอนนี้อยู่ที่ 63.75 บาทเพราะฉะนั้นก็ขาย
65.50 บาท
ครับ
ค่ะแนะนำเป็นการขายนะคะหุ้นเด่นวันนี้ล่ะคะเอเชียพลัสแนะนำตัวไหนในบทวิเคราะห์คะ
ครับ ครับ เอเชียพลัสตอนนี้เรามีแนะนำ KK นะครับเพราะว่าเรามีการปรับ Fair Value ขึ้นเป็น80
ครับ
บาท แต่ว่าผมว่าถ้าให้ดีก็รอย่อเราค่อยซื้อดีกว่า
ค่ะก็
อืม
ซึ่งระดับที่มองว่าน่าจะรอซื้ออาจจะเป็นประมาณสัก62 บาทนะครับ
ประมาณ62บาทนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วตัวอื่นล่ะคะมีตัวเดียวเหรอคะ KK
อีกตัวหนึ่งก็คือหุ้น Work นะครับแต่ว่า
เวิร์กพอยต์นะฮะ
โดยภาพรวมแล้วก็คือใช่ก็คือเก็งกำไรเรื่องของการประมูลทีวีดิจิตอลนะครับแล้วเราก็มีการปรับ Fair Value ขึ้นไปเป็น65 บาทด้วย
อือฮึ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงใช้กลยุทธ์เดียวกับทาง KK นะครับก็คือรอย่อก่อนเราค่อยซื้อซึ่งอาจจะมองระดับการน่าซื้อไว้อยู่ที่48 บาท
48 บาท
ตัว 48 บาทนะคะระดับตอนนี้ประมาณ52แล้วนะ
นะครับ ครับ ครับครับ
ค่ะแล้วแฟร์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
65ครับ
ค่ะแล้วจะมีโอกาสลงไป48ได้
อืม
คิดว่า น่าจะต้องลงถ้าตลาดมีปัญหานะครับ
ครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
แต่ระยะยาวยังดีอยู่ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแนะนำเป็นตัว KK นะคะแล้วก็ตัว Work แต่ว่ารอจังหวะของการย่อต่อรองราคาได้อีกนิดหนึ่งนะคะสำหรับเซ็ตอินเด็กไทยก็ดูแนวโน้มแล้วถึงจะมีปัจจัยกดดันนะคะแต่ว่าภาพรวมของตลาดหุ้นไทยถือได้ว่าปัจจัยของไซปรัสนั้นกดดันดัชนีหุ้นไม่มากน่าจะมีปัจจัยหนุนในฝั่งของโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน2ล้านล้านบาทในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะดันให้ดัชนีนั้นมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะคะสำหรับเซ็ตอินเด็กไทยให้แนวรับสำคัญไว้ที่ 1,587 จุดนะคะ แล้วถ้าหากว่าหลุดไปโอกาสจะลงไป 1,570 1,550 ก็ยังคงมีอยู่นะคะ
ครับหุ้นไทยก็อาจจะ
ค่ะ
ต้องลุ้นนิดนึงนะฮะ 1,600 จุดหรือเปล่านะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทองคำก็ต้องลุ้นเช่นเดียวกันว่าจะขึ้นไป
ค่ะ
1,600 เหรียญได้หรือเปล่า
เมื่อเช้าขึ้นไปมาแล้วนะคะแต่ว่ายืนไม่ได้นะคะไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้แนวโน้มทองคำจะมีโอกาสยืน
อ๋อขึ้นไปมาแล้ว อืม
1,600 เหรียญไหมต้องไปคุยกับนักวิเคราะห์กันนะคะอยู่กับในสายกับคุณทิพานววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าที่บริหารบริษัท
ครับ
Biogillion and Future ค่ะคุณทิพาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทิพาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับดูแล้วทิศทางทองคำสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะขึ้นไปยืนอยู่ 1,600 เหรียญได้ต่อเนื่องไหมฮะหรือว่าอาจจะเป็นอย่างนี้อาจจะขึ้นไปแล้วก็ลงมา
คือเรามองว่า ในระยะสั้นๆนี้ราคาทองคำมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นนะคะ โดยที่กรอบด้านบนอยู่ที่ 1,630 เหรียญ
ค่ะ
แล้วก็ด้านล่างเนี่ยแนวรับอยู่ที่ 1,580 เหรียญค่ะ เป็นเงินบาทเนี่ยก็จะอยู่ในกรอบระหว่างประมาณ
ค่ะ
22,200 จนถึง 22,900 คือถ้าเทียบเป็นเงินบาทราคาจะไม่สูงมากนักเพราะว่าเงินบาทบ้านเราอะค่ะอัตราแลกเปลี่ยนก็คือแข็งค่าค่อนข้างมากทีเดียวค่ะอย่างล่าสุดเองก็ลงไปแตะอยู่ที่ประมาณระดับ
แข่งค่า
29 บาท 51 สตางค์นะคะถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการดีดตัวขึ้นมาบ้างค่ะ
ค่ะ โอกาสที่จะยืน 1,600 นี่มีสูงไหมคะ
ส่วนทองค่ะ
ถ้าหากประเมินจากข่าวต่างๆในช่วงนี้
คือณตอนนี้เองนะคะปัจจัยค่อนข้างสนับสนุนราคาทองคำให้ปรับตัวขึ้นนะคะก็
ครับ
ค่ะ
คือปรับบวกก็จะเห็นได้จากเช้าวันนี้วันเดียวในดีดตัวขึ้นมาเกือบประมาณ 1% ได้
อือฮึ
ค่ะ
ก็จะเป็นเหตุการณ์ของไซปรัสเองนะคะซึ่งทำให้ก็ราคาทองคำเองกับค่าเงินยูโรเนี่ยก็สวนทางกันอย่างชัดเจนเลยจะเห็นได้จากยูโรเนี่ยปรับตัวลดลงมาประมาณ
อืม
1.2% ได้แต่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นเกือบ 1% ได้
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เองก็เริ่มถูกกลับมามองในฐานะของ safe haven เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะตัวทองคำเอง
อืมอืม
แสดง
ครับ
จะทำให้การยกย้ายเข้ามาถือตัวทองคำเพิ่มค่ะ
ว่าค่ะ
ครับ
ค่ะแสดงว่าคืนนี้ก็มีโอกาสที่ทองจะขึ้นเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นนักลงทุนควรจะทำยังไงดีคะ
ค่ะ
ขอคำแนะนำสำหรับระยะสั้นกับระยะยาวด้วยค่ะ
ค่ะคืออย่างตอนนี้เองนะคะแนวต้านย่อยของราคาทองคำเองก็คือต้านแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,603 เหรียญแล้วก็ 1,000 บริเวณ 1,610 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าผ่านได้แนวต่อไปก็จะอยู่ที่ 1,620 ก็คือใกล้ๆจุดไฮเดิมของปีนี้ที่ทำไว้นะคะแล้วก็ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่
ครับ อือฮึ
1,580 เหรียญก็คือเรายังแนะนำว่าการย่อตัวของราคาทองคำยังสามารถซื้อสะสมได้นะตอนนี้แต่คือยังเป็นในลักษณะของการเก็งกำไรระยะสั้นค่ะ
ระยะสั้นนะฮะท่าน
ค่ะ แล้วการประชุม
ใช่ค่ะ
FOMC น่าจะมีผลต่อราคาทองไหมคะ
ถือว่าน่าจะมีผลค่อนข้างมากนะคะต้องตามด้วยเพราะว่าก็จะเริ่มการประชุมตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
จนถึงวันพุธนะคะแล้วก็
อือฮึ
คือเรามองว่าน่าจะส่งผลบวกเพราะว่าคาดว่าตัว QE เองก็น่าจะเป็นลักษณะนโยบายการต่อ QE อย่างต่อเนื่องนะเพราะจะเห็นได้จากตัวเลขตลาดแรงงานที่แบบตัวดีขึ้นก็เลย
อืม
ค่ะ
เชื่อว่าทางสหรัฐเองน่าจะยังคงใช้นโยบายตัวเดิม
ครับ
ดังนั้น
ค่ะ
ถ้ายังต่อตัว QE สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออานิสงส์ก็จะดีสำหรับตลาดหุ้นด้วยก็ตามแล้วก็ตลาดทองคำ
ค่ะ
อ๋อครับ
ด้วยค่ะ
ถ้าหากว่าทองกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือไฮเดิมของปีนี้นั่นหมายความว่าจะกลับไปเป็นขาขึ้นทันทีใช่ไหมคะ
ค่ะคือเรามองว่าถ้าทองคำสามารถยืนเหนือแนว 1,630 ได้ถือว่าจะเริ่มเป็นขาขึ้นนะคะก็แนวที่เป็นแนวต้านใหญ่ต่อไปก็จะกลับไปอยู่ที่
ค่ะ
1,720 เหรียญค่ะ
โอ้ 1,720เลยนะขึ้นไปอีกเยอะเลยนะ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
คะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ กรอบราคาทองนะคะ ให้แนวรับไว้ที่ 1,580 เหรียญ แต่ว่าตอนนี้พยายามจะยืน 1,600ถ้าหากว่ากลับไปยืนอยู่เหนือไฮเดิม
อือฮึ ครับ
1,630 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้ ในเร็วนี้นะคะ สัญญาณทองจะกลับจากขาลงไปเป็นขาขึ้นทันที ตอนนี้มีหลายข่าวสนับสนุนปัจจัยราคาทองคำ
แต่ก็อย่างว่าแหละนะฮะมันก็ต้อง
นะคะ
มองไว้อีกทางหนึ่งด้วยเพราะว่ามันก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะฮะว่าบางทีเนี่ยมันมองว่าน่าจะเป็นทิศทางขาขึ้นแต่บางทีมันก็ดีดลงมาเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องติดตามดีๆนะฮะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
ค่ะ อืม อ่ะก็ ค่ะ ค่ะ
SME เล็กคิดใหญ่จะพาไปดู แหมมีหลายอย่าง
ค่ะ อะไรคะ
ถ้าเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าดีกว่าฮะ
ค่ะ